จดลิขสิทธิ์กับไม่จดลิขสิทธิ์แตกต่างกันอย่างไร ผมเชื่อว่าเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินคำว่าจดลิขสิทธิ์มาบ้าง เพราะว่ามันเป็นคำพูดที่ติดปากคนไทยมาช้านานครับ จริงๆแล้วลิขสิทธิ์ครับไม่จำเป็นจะต้องมีการจดทะเบียนเหมือนทรัพย์สินทางปัญญาประเภทอื่นๆนะครับ เช่นการจดทะเบียนสิทธิบัตรหรือการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า ก่อนอื่นครับผมขอให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนว่างานอันมีลิขสิทธิ์ที่เราพูดกันนั้นนะครับ มันคืออะไรในทางกฎหมาย งานที่มีลิขสิทธิ์ที่จะได้รับความคุ้มครองทางกฎหมายนั้น จะต้องเป็นงานสร้างสรรค์ ตามประเภทที่ได้กำหนดไว้ตามกฎหมายเท่านั้นครับ และจะต้องเป็นงานที่แสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ แล้วความคิดนั้นจะต้องถูกถ่ายทอด ด้วยความวิริยะอุตสาหะด้วยครับ เช่นการวาดรูป การเขียนออกมา ถ้าเป็นแค่ไอเดียที่อยู่ในหัวของเราเนี่ย อย่างนี้จะยังไม่ได้รับความคุ้มครองนะครับ จนกว่าจะได้มีการถ่ายทอดออกมา และไอ้คำว่าจดลิขสิทธิ์เนี่ยตกลงแล้วครับ มันจะต้องจดลิขสิทธิ์จริงๆหรือเปล่า เพื่อนๆฟังดีๆนะครับ ลิขสิทธิ์จะได้รับความคุ้มครองอัตโนมัติทันทีนับจากวันที่เราได้สร้างสรรค์ขึ้น โดยไม่จำเป็นจะต้องจดทะเบียน ดังนั้นแล้วเพียงแค่เรามีหลักฐานชัดเจนว่าเราเป็นผู้สร้างสรรค์งานลิขสิทธิ์และเผยแพร่ออกไปเนี่ย งานที่เพื่อนๆได้สร้างสรรค์ขึ้น ก็เป็นงานอันมีลิขสิทธิ์แล้ว คำถามคือแล้วทีนี้เราจะไปจดลิขสิทธิ์กันทำไม คำตอบก็คือการจดลิขสิทธิ์เนี่ยก็เป็นเพียงแค่การจดแจ้งต่อหน่วยงานราชการเท่านั้นครับ ว่าเราเป็นผู้สร้างสรรค์งานขึ้นมา ซึ่งกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเขาจะออกหลักฐานให้ว่าเราได้สร้างสรรค์งานชิ้นนี้ขึ้นเท่านั้น แต่กรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยก็ไม่ได้รับรองว่าเราจะเป็นเจ้าของอยู่ดีครับ หากมีใครมาโต้แย้งก็จำเป็นจะต้องมีการนำสืบทางศาลต่อไป เพื่อดูว่าใครเป็นเจ้าของที่แท้จริงกันแน่ สรุปว่าลิขสิทธิ์จะได้รับความคุ้มครองอัตโนมัติครับ นับจากวันที่สร้างสรรค์ ถ้าหากเพื่อนๆต้องการจดลิขสิทธิ์เนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยลึกลงไปอีก ต้องขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้โดยเฉพาะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยู่ในฐานะที่เป็นผู้บริโภค ก็ต้องระวังด้วยว่าจะไปละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นด้วยหรือเปล่า ซึ่งผมก็จะขอพูดในโอกาสหน้าต่อไป ถ้าเพื่อนๆอยากสร้างภูมิคุ้มกันทางด้านกฎหมายให้ตัวเองนะครับ ก็รอติดตามคลิปต่อไปใน Get กฎหมายใน สาม นาทีกับทนายติครับ